ไหนหลักฐาน
หลายคนเร็ว
หลักฐานอยู่ไหน
เนี่ยครับผู้ใดมีคดีเนี่ย
คดีคดี
ตอนนี้ มีการชำระความมันเกิดขึ้น
ฝากบ้านฮักฟ้าใสด้วยจะมีตัว
ไปไปไปสิเลย
แม่เห็นซีโบซีเบ
ผู้ใดเป็นหัวหน้าโม
เดี๋ยวอยู่หน้ามูนี่นี่ได้หมวกก่อน
สารภาพบาป
พอบ่ได้มีหยังก็ไปเนี่ย
สารภาพบาป
เริ่มหนึ่งลายครับ
ลูกสาวเห็นทุกอิริยาบถ ว่าทำอะไร
คุณบอกว่าคุณหาผู้สาวคุณหา
อ่า
ดึงไม่เองเนาะ หลักฐาน หลักฐาน
จังว่ามันนี่จังว่าเจ้า
เต็มเต็มเต็ม เต็มหน้าจอ
เดี๋ยวลูกไผ่
ดูไป
นี่จานใส่มึงนี่เนี่ยมึง
เอาแล้วเอาแล้วบัดนี้
อันนี้แห้งเงี้ยตาตื่น นี่ละเป้าหมาย
แม่ทุกคนเราต้องทำอะไรให้
อันนี้หัวหน้าครับ คนเป็นหัวหน้ามูนี่
หัวหน้าเผ่าบ่
เขาเขาหักกัน เขาหักกัน แม่นี่บอก ไม่พอกันแล้วบ่บอก ไม่พอกันสองเดือนเลย
เอาซะโมไป
ลบแล้ว
บ้านเราไปกินข้าวใช่
ทุกคนมีคดีหมดแล้วนะครับ
ครับ
ลูกว่ามานั่งกันแล้วก็ซอยกัน
มีคดีหมดทุกคนนะครับ มีใครไม่มา
พรุ่งนี้ต้องมาไถ่โทษ
เอาแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ ถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นหน้าใครนะคะ เดี๋ยวนะเนี่ยนะนะคะ เนี่ยเนี่ย พ่อแม่แม่ด้วยค่ะ เอาละ
ขึ้นรถ นี่ละมืออื่นต้องเห็นทุกคนเหมือนกัน
เอาแล้วเนี่ยเนี่ย
แท็กมือ
มาจากไหนลูกผู้เอาผู้ใดแท็กมือคนนั้นต้องมานะคะ
ได้ไหม
เอาแล้ว เอาแล้ว เอา เอาแล้วค่ะ หลักฐานนะคะ เอาแล้วค่ะ ให้ครบทุกคนนะลูก เอาแล้ว เอาแล้วนี่แหละ
จังสั่นข้อขาดนี่นี่ขโมยมานี่
นักนักกู
นักกูมูเลยถึงหอมแก้มพร้อมนี่
เอาแล้ว
โอ้ยเขาหอมซ้ำ
ข้างหลังลูกข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังคนสำคัญ
ข้างหลังคนสำคัญเนี่ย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 จัดเลย
รถเนี่ย
คนละครับเลย
เอามาแล้วต้องมา
ถ้าจอดนอนอยู่ซื้อพอร์ต คือนอนได้กันนอนอย่างเดียวไหม
เห็นว่าคนแค่เห็ดนุ่มเห็ดหนองเห็ดไปทั่วเด้พ่อ
นั่น
โน่
นั่น
โน่เอง
คนนั่งหนาวว่าโจกว่ะ
นี่เพื่อนนี่ดีครับ
พวกเกี้ยวเขาดิได้ท้ายซื้อแล้วก็ได้หอมแก้มด้วยล่ะ
เอาเลยอ้าวอ้าว
เราหอมแก้ม
อ้าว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 
ลวกว่าพวกเกี้ยวเดี๋ยวลวกถ่ายรูปกับเขาซื้อทั้งนี้มากทั้งนี้เล่นไปขอถ่ายน้ำเขาเนี่ย
นี่เอ้ยอย่าเถียงกันน้ำกันหันแน่
นี่หลักฐาน
เอานะมีหลักฐานแล้วหนูหนูหนู
พ่อถ่ายน้ำเขาซื้อ
เอาแล้ว
หลักฐานมาก่อน
ไหนไหนขอดูหน่อยสิ
หลักฐาน
ไหนพี่โทน
พี่โทนมีหลักฐานเด็ดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
หลักฐานเด็ดครับ
มันก็คือสิบพออีกแล้ว พรุ่งนี้เราคงไม่เห็นนะ
เห็น
เอาแล้ว
เราผู้หญิงขนาดนะ
เขาอาจจะจำเจ้าได้เขามาอีกก็ได้
เป็นพยานได้เบิดเลยอยู่นี่
เดี๋ยว
พยาน
นี่สองคนนี่โดนนักโดนหอมแก้มเลยนี่ ว่าว่าเกี่ยวเนี่ยพ่อถ่ายรูปเฉยๆนะหนูพ่อถ่ายรูปเฉย
เงียบเงียบ
แบบ
แม่จะไปแล้ว
จ้า
ค่ะ
ๆไปเดินทาง โชเฟอร์
ครับ
ปลอดภัยจ้า
ออกสองน้ำ
ออกสองแล้วเด้
ไอ้มาแล้วครับ มาแล้ว
ย
เอาเร็ว
สองผ้าแล้วสองผ้าแล้ว
ไป
เด็ดยอดเลย
เอาแล้ว
อ้าวคือไปทำบุญวันนี้
แนวใดเนาะบ้านนี้
เห็นเราถ่ายไม่ได้เลยวิ่งมาถ่ายตามเลย
พ่อเป็นแนวใดเนาะบ้านนี้
ครับเพราะว่าพี่หลักฐานแล้ว
ไป
บันนี่ล่ะเด้ออีลาสิฟ้องแม่ได้ป่ะนี่
อ่าผู้ใดผู้ใดแตะมือมืออื่นต้องมาด้วยจ้าผู้ใดอ่าเอาแล้วพี่โทนพ่อโทนพ่อโทนค่ะพ่อโทนแตะเลยหนู นี่รักอ่านะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ที่นี่นะ
ไปเราปเตี้ย
ป้าป้า
อ่ะ แปรน้ำเนี้ย นับนับอีกแล้ว เจอเลยค่ะ ฮะบอกอีกแล้วเก้าซี่ค่ะพี่น้อง
ฮานอยบ่
ใช่แหละพรุ่งนี้ไงคะ
มืออื่นแล้วแล้วหอยเล่านี่แล้ว
ให้เราออกสองทุ่มครึ่ง
มืออื่นมือ
ลาไม่ได้นะจ๊ะ
มือเล่าเหรอ
วันพุธก็ลา
วันพุธกับเราแล้วมื้อนี้วันอังคารแล้วนั่นนี่
น้อยครับน้อยออกชั่วโมงช่วงเขาขึ้นรถตู้ว่าจะได้รถตั้งแต่ รถละมาบ่เนี่ย
ประมาณเอาไอ้มากกะสิมาตัว
พี่พี่ ซื้อมันทุกร้อยแล้วเนาะห้าบาทไหม
คิดคิดเลยเนี่ย คิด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 
หาเปิดห้องนอนอยู่นี่
แม่น บ่ได้เอารถมาเว้ย
ทำอื่นเป็นว่าที่สิหาเปิดห้องนอนแถวนี้แหละ
สบายเลย
พี่จ้า
ข้ามแม่ ข้ามแม่น้ำบางปะกงอีกครั้ง
ซ้ายซ้ายซ้าย
คือมืดแท้เนาะบัดนี้ คือมืดแท้บัดนี้
มันก็เปิดแฟลชตัวครับ เปิดแฟลชสิ
บ่ได้
นี่ปัดเป็นเปตี้
ไปค่ะ
เปเกิด
ดูจ้าไม่เอาบอล
ไปค่ะ
ใช้เป็นไฟ
อันนี้เราก็ ส่งอีหลาขึ้นรถค่ะ เบิ่งเบิ่ง
สวัสดีนะครับ
เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งพุ่น เบิ่งเนี่ยค่ะเบิ่งพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พุ่นนะว่าความมักความแพง
เข้าใจอยู่ค่ะแต่ว่าหนูทำใจนะใจร่มๆใจร่มๆ
เอาแล้ว
โอ้ย ย่ำกันซะเหลือเกิน แค่รูปเดียวนี่
อุ๋งอิงรู้โลกรู้
นอกจากเมียสิฟ้าแล้วก็สิหาเมียบ่ได้พร้อม
อ่าหนึ่งเบาอีกคืออยู่ไหนเนาะ
ไปหมดแล้ว
เบาอีกหมดเลย เจ้าไปใส่มา
รถนอนบ่
เวลาต้องฝากไลฟ์สด
โคตรเท่เลยอ่ะ แต่บ่มาก็คือโลกรู้
ไปแล้ว
อุ๋งอิงรู้โลกต้องจำค่ะ
นี่
สี่สิบนาทีอ๋อก็ซาติไว้แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว มันบ่ใส่ใส่แล้ว
ซาดไปแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
รอดครับวันนี้ผมรอดไม่ได้ใส่เสื้อ
ซาแล้ว ซาแล้ว
ที่เลย
แบบว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบอก
เห็นผู้สาวเต็มร้อยนี่ผู้สาวเต็มร้อยเลย
หาถ่ายสามเครื่องอ่ะยอดมากฝีมือถ่ายสามเครื่องอ่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
เครื่อง
พ่อก็คือกัน
โดนทุกคนครับ
ไรอยู่ไรคดีไรอยู่ดิ
เฮ็ดก็ได้เขามาให้ยี่สิบเบิ้งพออย่างนี้
ว่าเป็นจะดีแค่ไหน
เอากับเคยแบบ
โอเคครับสำหรับงานฝากน้องสนิทครับ
ไม่เกี่ยงเราไหลเราเห็นมีคดีไรอยู่
ได้แล้วแล้ว
บอกกำลังถามเรา
จอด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 ปุ๊บสี่ได้
จอดปุ๊บสี่สี่เลยแม่แม่แม่สวยสี่สวยสี่สวยสี่สวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จอดจอดปุ๊บนั่นคือ
สี่
เสียบก้อนเสียบมัน
เออก้อนเสียบก็ต้องสี่สี่ก้อนสี่ก็ต้องเสียบโอ้ยเสียบสาม
เป็นบอล
สี่เลยสี่
สี่เปอร์เซ็นต์ยุบเสียบเลยใช่ไหมเสียบเลย
เสาเสียบ
มันก็เลยบ่สามเพราะว่ามันมันสี่แล้วเอาบ่ได้เลย
ไปโอเค
เอาแล้วบ่มากก็บ่ได้แล้วภาษาแม่นบ่ลูก
โอเคบอ
เอาเลย เอาแต่มือแล้วค่ะมีแพนแต่มือแล้ว
หมดแต่เลย
แต่แล้วเห็นไหมมีหลักฐานแล้ว
มีหายเดียว
เรียบร้อย
ใครแต่มือพวกนี้ต้องมานะคะทุกคน แต่แล้ว อ้าวแต่แล้วค่ะหลักฐานมีนะคะ
อ๋อนี่แม่แม่สิแตะมือแม่สิมาก้นมูเข้ามาเถอะ
เอาไผแต่มือคนนั้นมามือลูก
แม่สิมาก้นมู
แล้วเราสิบอกเป็นเรื่องเป็นเล่าว
อ้าว
เออบ่ได้แตะมือบ่ได้แตะมือเด้ออันนี้บ่ได้แตะมือเด้อ
บ๊ายบาย
อันนี้บ่ได้แตะมือเด้อบ่ได้มาเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
เอา
เอา
เอาไม่หน่อย
ไปเด้อ
บ๊ายบายเลย
พักผ่อนหลายๆเด้อพอเด้ออย่าข้ามเบิ่งตะคลิปลาหลาย
เอา
นอนเนี่ย
ธรรมดากลับไปหอนี่ก็ต้องเบิ่งคลิปหลาก่อนจะนอน
เพิ่นเพิ่น ถือเขาไอ้คุณมีความสุขแล้วที่เขาหอม
โอ้ยยะ
ไปไปไปโอเคไปครับผมไป
อย่าลืมเบิ่งหลาเด้อเฒ่าแก่หน่อยนะ
มื้ออื่นบ่ลูก จังโมงลูก
ห้าโมงหอโมงแรงหกโมงแรงจ้า
อุดหนุนอุดหนุนพร้อมหนูต้องบอกว่าอุดหนุนพร้อมเบิ่งแล้วก็
ติ๊กตอกหลาได้พ่อ
เบิ่งแล้วก็อุดหนุนน้ำ
เด้อ บ่เข้าไปซื้ออีก
เบิ่งแล้วต้องอุดหนุนพร้อมหนูต้องบอกแบบ
ยนต์ด้วยครับผมไคอ้อด้วยพี่น้องเด้อ ไคอ้อเร็วๆนี้ที่โรงภาพยนตร์
ไปไปมาสิเดินเข้าได้นี่
ไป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 
ค่ะบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวไป
มาอีกรอบไม่อยู่ตรงนี้ด้วย ด้านปลายเกียร์
ได้พ่อบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
ขับรถไกลไปไป
โดนแล้ว